สวัสดีครับยามมื้อเช้าพี่น้าพี่น้อง ลาบปลาดุกมื้อนี้ลาบปลาดุก เพื่อน กินลาบปลาดุก เมนูยามมื้อเช้า วันนี้ลาบปลาดุกครับ ลาบปลาดุกหน่อย ว่าสั้นเพิ่นว่า เพื่อน ลาบปลาดุก ลาบปลาดุกคนฟัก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  ตำใส่ครกพี่น้อง ลาบปลาดุกแซ่บๆน้ำกันครับเช้านี้เมนู เขาครับ กินเบิดห่อนี่พ่อพี่น้องเขาจะกินไร นี่ผักกาด ผักกาดสวยงาม ล้างสะอาดเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ผักกาดขาว ล้างสะอาดแล้ว เมนูเช้านี่วันอาทิตย์วันหยุดครับ ครับผม ลาบปลาดุก ลาบเหนียวเหนียวลาบแห้งๆ อืม กับผักกาด แซ่บครับ อืม ลาบปลาดุกผักกาด สร้างสองน้ำสามน้ำแล้ว ผักเยอะๆ อืม แม่งกินอยู่พี่น้อง ปวดสารพิษอยู่ ว่าเป็นหยังปลอดภัย พริกเน่ามือครับ ลาบปลาดุก ตุ้ยจุ่มจุ่ม อืม เยี่ยม มาเนี่ยครับขอบคุณหลายครับที่เข้ามารับชมครับสวัสดีครับบ๊ายบาย